ใครก็เป็นข่าวได้ทั้งนั้นแหละค่ะที่จิตใจที่ไม่เข้มแข็งพอเนี่ยมันก็มีเรื่องจนได้ค่ะอย่างข่าวนี้ค่ะ
อืม เออ ครับ อืม
คุณครูหลอกข้าราชการ
อ้าว
เนื่องจากว่าข้าราชการรายนี้ค่ะเธออายุสามสิบ
เออ
แล้วแต่มีปัญหาเรื่องความรักโดนแฟนทิ้งไป
ครับ โอ้
เสียอกเสียใจหาที่พึ่งไม่ได้เลยไปเจอกับคุณครูที่เป็นหมอดูออนไลน์ค่ะ
อื มครับ อ้าว
ครูสาว ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองเธอก็ไม่ได้อายุมากมายแต่เธอตั้งตัวเองเป็นเจ้าของสำนักหมอดูเลยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ขอดูออนไลน์ดูดวงกันครั้งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อืม เออครับ
บาทเท่านั้นแต่ครูที่ดูดวงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขารับทำเสน่ห์ได้ด้วยนะเอาละ
อื ม
ข้าราชการสาวท่านนี้ก็กำลังอกหักบอกพอดีค่ะอยากให้แฟนกลับมาอยากให้แฟนมารักมาหลงตัวเองเหมือนเดิม
เออครับ
ก็เลยตัดสินใจปรึกษาค่ะปรึกษาไปปรึกษามาจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่าครูก็กลายเป็น หนึ่งหมื่น สามหมื่น สามแสนห้าแสน
อื
ค่ะพิธีกรรมเยอะแยะไปหมดแต่ทำออนไลน์นะคะพอทำออนไลน์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทางข้าราชการสาวเธอบอกว่าเหมือนอยู่ในภวังค์ค่ะ
มครับ เออ อื
สุดท้ายโอนเงินให้ครูรายนี้ไปทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมคะคุณสุวิทย์
มครับ เอออา เท่าไรครับ?
สามล้านห้าแสนบาทค่ะ
โอ้
โอ้โห
เยอะ ๆ ๆ ครับ
นี่อันนี้คือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออยู่เพราะว่าครูสาวท่านนี้ก็บอกว่าเนี่ยมีคนมาตามเยอะอยู่ในออนไลน์น่าเชื่อถือคนที่เดือดร้อนหรือคนที่แฟนไม่รักค่ะอาจจะด้วยอารมณ์ที่ไม่มั่นคงเนาะคิดว่าคนนี้จะช่วยได้คนนั้นจะช่วยได้ก็โอนไปเลยสรุปแล้วสามล้านห้าแสนบาทนี่ที่โอนไปทั้งหมดให้คุณครูคนนี้นะคะศูนย์ไปเงียบเลยค่ะก็เลยรู้ตัวได้ว่าเอแฟนก็ไม่กลับมาเงินก็เสียไปแล้วน่าจะโดนหลอกแน่เลยเลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.สันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นั่นนะคะแล้วสุดท้ายค่ะทางตำรวจก็พยายามที่จะจับผู้หญิงคนนี้ที่อ้างตัวเป็นหมอดูแต่เธอเถียงนะเธอบอกว่าฉันไม่ได้หลอกนะ
อื มครับ เออ อื มครับ เออ อ๋อ ครับ เออ อืมครับ เออ เออ เออครับ เออ อืม
ข้าราชการรายนี้เชื่อฉันเองและโอนเงินมาให้เองไม่ถือว่าเป็นการหลอกลวงอ้าวเดี๋ยวต้องไปตีความกันต่อนะคะ
อื มครับ โอ้
และมีคนที่มาแจ้งความเพิ่มเติมอีกด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าโดนหลอกกันไปหลายๆคนเลยเพราะความหลงเชื่อและความอ่อนไหวทางอารมณ์ค่ะดิฉันเข้าใจนะบางทีแฟนไม่รักอ่ะอยากให้ผู้ชายหลงผู้ชายรักทำยังไงอะคะคุณสุวิทย์
อืมครับ เออนะเออ ครับ ผู้หญิงนะ อืม เออ อ๋อครับ
จะให้ผู้ชายเขารักอะค่ะ
ไม่มีความเชี่ยวชาญ
โอ้โห
<laughs> ถามผิดคนแล้ว
อ๋อใครคะดิฉันหรือคุณที่ไม่มีความเชี่ยวชาญอะ
<laughs> ผมครับ <laughs>
อ๋อ แหมเขินจังเลย
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง